มาแล้วการ์ฟิลด์ซุปร้อนๆของโปรดนายเลย
โอ้โอ้พระเจ้าครีมลาซานญ่าเหรอ
โทษทีนะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รายการ Tiny Recipe อาหารจานจิ๋ว รายการทำอาหารจานจิ๋วสำหรับเด็กตัวจิ๋วที่จินตนาการไม่จิ๋ว โอ้โห วันนี้นี่เปิดตัวมากับเจ้าการ์ฟิลด์นะ เจ้าแมวตัวอ้วนที่ติดอันดับเป็นการ์ตูนที่กินเก่งที่สุดของช่องบูมเลยนะคะ แล้วเมนูสุดโปรดของการ์ฟิลด์ที่เขาชอบมากๆเลยก็คือลาซานญ่านั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นลาซานญ่าของการ์ฟิลด์นั่นเองค่ะ ส่วนส่วนผสมก็พร้อมแล้วนะคะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมนะคะก็จะมีเส้นลาซานญ่านะคะ แล้วก็จะมีเป็นหัวหอมใหญ่ มีชีส มอสซาเรลล่าชีสกับพาร์เมซานนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเนื้อสับค่ะ มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีเนย แป้ง นมสดนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ แต่ว่าขั้นตอนการทำนะคะ จะมีอะไรบ้างเนี่ยต้องอดใจรอสักครู่และพบกันช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่รายการ Tiny Recipe อาหารจานจิ๋วแล้วนะคะ และตอนนี้พี่ลูกจันก็พร้อมแล้วที่จะลงมือทำเมนูลาซานญ่าของการ์ฟิลด์ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำก่อนเลย เราจะทำเป็นตัวเนื้อผัดนะคะ ที่จะผัดกับซอสมะเขือเทศค่ะ ตอนแรกนะคะพี่ลูกจันก็จะหั่นหัวหอมใหญ่ก่อนนะคะ แล้วก็จะหั่นครึ่งก่อน แบบนี้ นี้นะคะ จะทำให้ปอกเปลือกง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็หั่นหัวออกนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตั้งกระทะที่จะเอามาผัดเนื้อกันค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ที่เราสับลงไปเลย ก็ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะ ลองดูปริมาณเนื้อที่เรามีนะคะ เราก็ผัดจนหอมหัวใหญ่เนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็ให้มันใสขึ้นแล้วก็นิ่มขึ้นค่ะ พอหอมใหญ่ได้ที่แบบนี้นะคะ มันจะเริ่มใสขึ้นแล้ว เราก็จะใส่ตัวเนื้อสับลงไปเลย เนื้อสับเนี่ยนะคะ เราก็ยีๆนิดนึงนะคะ ให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ นี่นะคะ พอเนื้อของเราสุกเนี่ย ก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ลูกจันก็จะใส่เกลือกับพริกไทยลงไปเลย นี่ค่ะ น้องๆคนไหนที่ไม่ทานเนื้อนะคะ ก็ใส่เป็นเนื้อไก่หรือว่าเนื้อหมูลงไปแทนก็ได้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ พอเนื้อเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศแบบกระป๋อง นี่นะคะ แล้วก็พี่ลูกจันก็จะใส่พาเมซานชีสลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ มีรสชาติขึ้นนะคะ แล้วก็หอมด้วย ก็ นี่จะเพิ่มความเค็มนะคะ แล้วก็ผัดจนทุกอย่างเข้ากันนะคะ อันนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวพี่ลูกจันจะชิมรสชาตินิดนึงนะคะ
อืม อร่อยแล้วค่ะ
งั้นเราปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ ตักใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พักตัวซอสเนื้อของเราเอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำตัวครีมซอสนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำครีมซอสแบบง่ายๆนะคะ ที่น้องๆทำได้ หรือว่าถ้าน้องๆไม่มีก็ใช้เป็นแบบสำเร็จก็ได้ค่ะ เป็นกระป๋อง อันนี้นะคะเราจะใส่เนยกับแป้งนะคะ ในปริมาณที่เท่ากัน อันนี้พี่ลูกจันใส่เนยสี่ช้อนนะคะ แล้วก็ใส่แป้งไปสี่ช้อนค่ะ อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะผัดเนยกับแป้งด้วยกันนะคะ จนสุก เราจะผัดจนตัวตัวส่วนผสมนะคะ เริ่มมีฟองปุดๆขึ้นมา นี่นะคะ เริ่มจะเห็นเป็นฟองเดือดนะคะ ปุดๆ แล้วก็ จะ ใส่ตัวนมสดของเราลงไป พอเราใส่แล้วเราก็คน นี่แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ครีมซอส แล้วก็ปิดไฟเลย แล้วก็เทใส่ถ้วยเอาไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาต้มเส้นลาซานญ่ากันนะคะ พี่ลูกจันก็ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่น้ำมันกับเกลือไปนิดนึงค่ะ แล้วก็เวลาต้มเส้นลาซานญ่านะคะ ตอนซื้อมาเราก็ดูข้างกล่องนะคะ ว่าให้ต้มกี่นาที อันนี้นะคะต้มสิบนาที ก็ต้มน้อยลงประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ก็เป็นเก้านาที เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปอบต่อนะคะ เราไม่อยากให้เส้นเละเกินไป ก็ต้องเตรียมน้ำนะคะ ที่เป็นน้ำเย็นเอาไว้ด้วย อ๋อ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่ทำทุกอย่างน้องๆก็อย่าลืมตั้งเตาอบนะคะ ไปที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ไฟบนล่างค่ะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปอบตอนสุดท้าย ตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดแล้วนะคะ พี่ลูกจันก็จะใส่เส้นลาซานญ่าลงไปเลย อันนี้เราใส่ทีละเส้นก่อนนะคะ แล้วก็ ดันลงไปนิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยใส่ต่อนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ไปทีเดียวเนี่ย เส้นจะทับกันแล้วเดี๋ยวมันจะติดกันเลย ก็ค่อยๆใส่นะคะ ก็ใส่ไปอีกเส้นหนึ่ง ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณเก้านาทีแล้วนะคะ เส้นเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ลูกจันก็จะปิดไฟเลย แล้วก็เอามาใส่น้ำเย็นค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเอาพิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเรียงตัวลาซานญ่าลงไปเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ลูกจันจะเรียงตัวแป้งลงไปก่อน นี่เราซับน้ำนิดนึงก็ได้นะคะ อันนี้เราซับบนผ้าสะอาดนะคะ แล้วก็วางลงไปเลย เรียงประมาณนี้นะคะ ให้มันเต็มพิมพ์ แล้วก็ใส่ครีมลงไปเลย ต่อไปนะคะ ก็จะตามด้วยเนื้อที่เราผัดเอาไว้นะคะ แล้วก็โรยชีสลงไปค่ะ เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ เสร็จแล้วก็เอาลาซานญ่ามา ทับเลย ตอนนี้นะคะเราก็เรียงลาซานญ่าใส่ถาดเต็มแล้วนะคะ แล้วก็จะโรยชีสปิดข้างบนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ถ้าอยากให้ข้างบนออกเกรียมๆก็เปิดไฟบนอีกประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ลูกจันเอาไปเข้าเตาอบก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อบลาซานญ่าไปแล้ว สิบห้า นาทีค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลย แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ลูกจันจะมาตัดแล้วก็ใส่จานค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กับเมนูลาซานญ่าของการ์ฟิลด์ กลิ่นหอมน่าทานสุดๆไปเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ ใครที่ชมคลิปไม่ทันเนี่ย ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ที่ YouTube ช่อง Boomerang Thailand Channel ค่ะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะ พี่ลูกจันจะมาทำเมนูอะไรนะคะ จากการ์ตูนเรื่องไหนเนี่ย ต้องติดตามชมให้ได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ